พาณิชย์ลงพื้นที่ขอนแก่นชวนผู้ประกอบการภาคอีสาน สมัครรางวัล PM Export Award 2023 ยกระดับภาคส่งออกไทย เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 ที่โรงแรมอวนีขอนแก่น กระทรวงพาณิชย์ได้ลงพื้นที่ชวนผู้ประกอบการสมัครรางวัล Prime Minister Export Award 2023 ภายใต้แนวคิด เปิดมุมมองใหม่ขับเคลื่อนธุรกิจไทย มุ่งสู่เศรษฐกิจแห่งอนาคตอย่างเต็มภาคภูมิใจ นางสาวปอรนุช ปนุช ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า รางวัล Prime Minister Export Award หรือ PM Export Award 2023 เป็นรางวัลที่สร้างแรงจูงใจและสร้างกำลังใจในการดำเนินธุรกิจ ให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย สตาร์ทอัพ SME Micro SME เพื่อให้ภาคธุรกิจรับรู้ว่าภาครัฐให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจทุกระดับ ซึ่งปีนี้กรมได้พัฒนายกระดับรางวัลให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจยุคใหม่ใน 5 มิติได้แก่เทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งกรมได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาธุรกิจด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเปลี่ยนแปลงจากภาคการผลิตสู่ภาคบริการมากขึ้น โดยนำแนวคิดเรื่องนวัตกรรมและพัฒนาขององค์กรอย่างยั่งยืน มาเพิ่มเป็นน้ำหนักคะแนนของเกณฑ์การตัดสินแต่ละสาขารางวัล ซึ่งประเด็นเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจของประเทศ รางวัล PM Export Award 2023 แบ่งออกเป็น 7 ประเภทสาขารางวัล ทีมข่าว KKnews รายงาน
จริงๆแล้วรางวัล Prime Minister Export Award หรือรางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกดีเด่นนะคะก็เป็นรางวัลที่ของกรมส่งเสริมการค้า ระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งเราก็จัดมาเป็นปีที่ 31 แล้วค่ะแล้วก็เป็นรางวัลที่เรามอบให้กับผู้ประกอบการนะคะที่มีความโดดเด่นนะคะริเริ่มในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์นะคะการออกแบบหรือว่าการ ดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึง การพัฒนาเพื่อความยั่งยืนนะคะเพื่อที่จะเป็นต้นแบบนะคะในการที่จะ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผู้ประกอบการไทยในเวทีการค้าโลกค่ะ
ค่ะแล้วปีนี้ต่างกับปีมีความพิเศษและก็ต่างจากปีที่ผ่านมายังไงคะ
ค่ะจริงๆแล้วปีนี้ค่ะก็เน้นในเรื่องของเรามีการยกระดับหลักเกณฑ์รางวัลนะคะที่เราเน้นในเรื่องของนวัตกรรมในการ ส่งเสริมเรื่อง Innovation เนี่ยอยู่ในเกือบทุก สาขารางวัลเลยนะคะรวมไปถึงเรื่องของแนวคิดนโยบายของ BCG ของรัฐบาลด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการพัฒนา อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ SDG Develop Sustainable Development Goals นะคะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วก็ แนวทางการดำเนินธุรกิจแล้วก็หลักเกณฑ์ที่เราให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นในรางวัลของ Prime Minister Export Award ค่ะ
ค่ะแล้วมีผู้ประกอบการเข้ามาสมัครมากน้อยขนาดไหน
ค่ะจริงๆแล้วเรามีเป้าหมายนะคะในแต่ละปีเนี่ยก็อยากจะให้มีคนสมัครเยอะๆนะคะอย่างน้อยเนี่ย150รายนะคะก็เราตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เรามีรางวัลเนี่ยให้กับท่านเนี่ยถึง51รางวัลในรางวัล Prime Minister Export Award ที่จะไปรับรางวัลกับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็จริงๆแล้วตอนนี้คนก็สมัครเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเกินครึ่งแล้วค่ะอยู่ที่ประมาณ70รายและที่ register ลงทะเบียนที่สนใจจะสมัครเข้ามานะคะก็มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะคะก็อยากจะขอเชิญชวนค่ะผู้ประกอบการทั้ง ในภูมิภาคนะคะหรือแม้แต่ในส่วนกลางด้วยเราอยากให้รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เป้าหมายอย่างที่บอกนะคะว่า เราเฟ้นหา ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ด้วยนะคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนภาคการส่งออกของไทยเรามีการปรับรางวัลเนี่ยให้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะเราอยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะคะแล้วก็ ในภูมิภาคเนี่ยเราก็อยากให้มามีส่วนร่วมกันเยอะๆนะคะเพราะว่า ในหลากหลายจังหวัดเนี่ยก็มีการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสินค้า OTOP หรือแม้แต่กลุ่มสินค้า BCG นะคะเรามีสาขารางวัลที่ปีนี้เราเพิ่มเรื่องของรางวัล BCG Exporter ขึ้นมาเลยอยากจะขอเชิญชวนนะคะใครที่มีการดำเนินธุรกิจที่
ตรงตามแนวทางที่อยาก
ท่านที่ได้รับรางวัลแล้วนะคะท่านจะได้สิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของกรมค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงสินค้าต่างๆนะคะหรือแม้แต่ การไปขยายตลาดในต่างประเทศด้วยนะคะเรามีการประชาสัมพันธ์ผู้ที่รับรางวัลดังกล่าวนี้ ในเวทีต่างๆนะคะหรือแม้แต่ในเรามีข้อมูลรายละเอียดที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าในต่างประเทศนะคะผ่านสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศในเมืองต่างๆทั่วโลกค่ะก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนนะคะทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในรางวัลนี้ค่ะเป็นเขาเรียกใบเบิกทางเลยจริงๆอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่ามีหลายท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วอ่ะเขาได้ลูกค้า
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ลูกค้าจากที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ยเข้ามา
อืม อืม
พอถามไปถามมาก็บอกว่าก็ได้มาจาก เขาทราบข่าวว่าเราอ่ะได้รับรางวัล Prime Minister Export Award แล้วก็เขาก็รู้สึกมั่นใจว่า
อืม
คนนี้รายนี้ได้รับรางวัลแสดงว่ารัฐบาลการันตีให้ว่าเขาเป็น ผู้ส่งออกที่น่า